ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่ ที่เจ้าของนะครับคุณป้าต้องการจะขายอีก นะครับ คุณป้าต้องการที่จะขายด่วนเลยนะครับอันนี้คุณป้าต้องการจะขาย นะครับ โฉนดคุดแดงนะครับนส4จนะครับ ที่มองเห็นตรงนั้นนะครับเป็นถนนลาดยางนะครับนั่นนะที่มองเห็นขาวๆนะครับตรงปลายนิ้วบัตรนั้นนะครับ จากตรงนี้ออกไปก็ประมาณสัก250 เมตรนะครับ ถ้ามองจากมุมกล้องก็จะไกลนิดนึงนะครับอาจจะประมาณสัก300 เมตรนะครับ แต่ นะครับดูจากระยะประมาณ250 เมตรนะครับลงจากถนนลาดยางนะครับ ถนนลาดยางเส้นนั้นนะครับถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะไปถนน สุวรรณศร เส้น33นะครับจากตรงนี้ออกไปนะครับ จากที่ดินที่ต้องการจะขายออกไปเพียงแค่7 กิโลนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ7 กิโลเท่านั้น นะครับจากที่ดินออกไปถนนสุวรรณศรเส้น33นะครับที่ตัดจาก นครนายกนะครับไปที่มาที่กบินทร์บุรีไปที่สระแก้วอรัญนะครับ จากตรงนี้ออกไปนะครับจากที่ดินตรงนี้ที่จะขายเนี่ยออกไป7 กิโลเท่านั้น นะครับออกไปถนนสุวรรณศรเลยนะครับ ไปออกตรงใกล้ๆแยกไฟแดงศาลาลำดวนนะครับสี่แยกศาลาลำดวน นะครับ ถ้าไปด้านนี้นะครับถ้าไปด้านนี้ก็ไป ออกไปนี่ก็ไปถนนลาดยางนะครับเส้นที่ตัดจากเขาปากกานะครับ เขาปากกาเส้นถนน359ไปสี่แยก ศาลาลำดวนนะครับ จากตรงนี้ออกไปแยกเขาปากกานะครับถนน359จากตรงนี้ออกไป9 กิโลนะครับ ออกไปตลาดศาลาลำดวนก็7 กิโลครึ่งนะครับ ระยะทางเท่านี้นะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับคุณป้าเขาต้องการขายด่วนนะครับ ราคานะครับคุณป้าตั้งไว้เดี๋ยวบัตรจะแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับจะได้ คุณท่านใดที่รับสภาพที่ดินแนวนี้ได้นะครับก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ คุณป้านะครับตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ 140,000 บาทนะครับ เป็นที่โคกนะครับกับนาผสมกันนะครับ ราคาไร่ละ 140,000 บาทนะครับบัตรแจ้งไว้ก่อนเลย นะครับ คุณป้าลดให้ได้เต็มที่นะครับราคาไร่ละ 130,000 บาท นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้นะครับไม่ต้องมานะครับเพราะว่า มีคนหลายเจ้านะครับมาต่อที่ราคา 120,000นะครับ ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณป้าไม่ให้ นะครับ คุณป้าขอจบที่ 130,000 บาท อันนี้เป็นราคาต่อล่าสุดเลยนะครับแล้วก็ ท่านใดที่สู้ในราคา 130,000 บาท ก็มาชมได้นะครับแต่คุณป้าตั้งไว้ 140,000 บาท นะครับอันนี้จะแจ้งตามราคาคุณป้าโดยตรงนะครับ ถนนตรงนั้นนะครับออกไป200เมตรเป็นถนนลาดยางนะครับ ถนนกว้าง8เมตรเลยทีเดียว นะครับแล้วออกไปถนน เส้น33ถนนสุวรรณศรที่ตัดจาก กรุงเทพนะครับไปที่สระแก้วอรัญบุรีรัมย์นะครับ จากตรงนี้ออกไป7กิโลเท่านั้นนะครับอันนี้บัตรแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ เป็น เดี๋ยวมาแล้วก็มาต่อกัน120,000 110,000อย่างเงี้ยนะครับคุณป้าเขาไม่ให้นะครับ ก็จะเสียเวลาเดินทาง คุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆมานะครับก็จะอันนี้บัตรแจ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นราคาจากคุณป้าโดยตรงแล้วก็มาคุยกับ ตัวคุณป้าโดยตรงนะครับ อันนี้ก็เป็นถนน สาธารณะอีกเช่นกันนะครับเนี่ยเป็นถนนคู่ นะครับเป็นถนนคู่กันแล้วก็ยาว นี่เลยนะครับยาวไปแต่ว่าเส้นนี้ไม่ได้วิ่งนะครับไม่ได้เที่ยว นะครับก็ไปเที่ยวอยู่เส้นนั้นนะครับเพราะว่าเส้นนั้นมัน เชื่อมต่อไปได้หลายทางนะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนั้น หลักเขตนะครับตั้งแต่ตรงเนี้ย นะครับ ตั้งแต่ตรงเนี้ยติดกับ ลำรางคลองนะครับเนี่ยลำรางเล็กๆนะครับติดกับลำรางเล็กๆเนี่ยตรงนี้เลยนะครับเนี่ยมุมเสาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัดตรงไป ตามคลองไปนิดนึงนะครับ ตัดตามคลองไปแค่นั้นนะครับแล้วก็ตัด ตรงไป ตัดตรงไปนู่นนะครับ เนื้อที่41ไร่53ตารางวา นะครับที่ปลูกข้าวโพดอยู่ตอนนี้ นะครับ ปลูกข้าวโพดอยู่ นี่นะครับปลูกข้าวโพดแล้วก็ตัดตรงไปนู่นเลยนะครับนั่นน่ะตามทิวนู้นนะครับ แล้วก็ยาวตามทิวยูคานู้นนะครับไป นะครับ คือตรงเนี้ยปลูกข้าวโพดอยู่นะครับแต่ก่อนนี้เป็นที่นานะครับทำนาด้วย ด้านกลางๆนู้นทำนานะครับแต่ ไม่รู้คุณป้าเขานึกยังไงนะครับปีนี้มาปลูกข้าวโพดใส่ซะหมดเลยนะครับ ปลูกข้าวโพดใส่ ด้านตรงเนี้ยที่ไถไปเนี่ยนะครับตรงนี้ปลูกมัน นะครับปลูกมันแล้วก็ไถมันไปแล้วนะครับเป็นที่เนิน แบบนี้เลยนะครับเป็นที่เนินแบบนี้แล้วก็ ไอ้ตรงที่เป็นสวนข้าวโพดตรงนี้ก็เป็นเนินนะครับเป็นเนิน แต่ว่าอยู่ช่วงระหว่างกลางๆ ตรงนู้นนะเป็นนานะครับ เป็นนาแล้วก็มียูคาอีกเนี่ยนะครับยูคาที่มองเห็นนั้น10ไร่ นะครับ10ไร่ แต่ที่ตรงที่ปลูกยูคาตรงนั้นก็คือจะเป็นที่นานะครับ เป็นที่นาแล้วก็ ก็นาโคกนะครับ ทำนาก็ขาดน้ำ นะครับก็เลย มาปลูกยูคาใส่นะครับ ที่มองเห็นนะครับตรงนั้นเป็น สำนักปฏิบัติธรรมนะครับอยู่ด้าน ไม่ได้ติดกับแปลงของเราเลยนะครับยังมีแปลงของเพื่อนขั้นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ยังมีแปลงของเพื่อนขั้นอีกแปลงหนึ่งแล้วก็เป็นที่สำนักปฏิบัติธรรมนะครับ ตรงนั้นนะครับเป็นสำนักปฏิบัติธรรม แล้วหมู่บ้านก็อยู่ด้านทิศตะวันตกเนี่ยนะครับ ติดกับถนนลาดยางนะครับไฟฟ้าเราก็ต่อเข้าริมด้าน ท้ายแปลงได้นะครับเพราะว่าสำนักสงฆ์ก็ ต่อเข้ามาด้านท้ายแปลงนะครับด้านริมท้ายแปลงก็จะมี เป็นทางสาธารณะเข้าสำนักสงฆ์นะครับ แต่ถ้าอยากให้ชัวร์ๆก็คือต่อ เข้าด้านหน้าแปลงเลยนะครับลงจากถนนลาดยางมาสัก250 เมตรนะครับเข้ามาตรงท้ายรถบัสตรงนั้นนะครับก็ต่อ ไฟเข้ามาได้เลยทีเดียวนะครับจะเอา ไฟแรงสูงหรือไฟแรงต่ำก็ได้นะครับ หน้ากว้างนะครับตั้งแต่ตรงที่บัตรยืนตอนเนี้ย ยาวไปจนถึงนู่นเลยนะครับถึงทิวป่านู่นเลยนะครับ หน้ากว้างที่ติดถนนยาวๆไปเนี่ยก็ประมาณสัก150 เมตรนะครับประมาณนะครับสัก150 เมตร นะครับประมาณสัก150 เมตร แล้วก็ลึกไปด้านเนี้ยนะครับลึกไปก็ประมาณสัก ร่วมๆสัก200น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมรูปแปลงนะครับชมรูปแปลงก่อนนะครับรูปแปลงที่ จำลองขึ้นมานะครับตาม เส้น Google Map สำนักงานที่ดินนะครับรูปแปลงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับรูปแปลงจะเป็นอย่างนี้นะครับรูปแปลงจะเป็นแบบนี้เลย แต่ก่อนเนี้ยนะครับเป็นโฉนดใบเดียวกันนะครับเป็นโฉนดใบเดียว41 ไร่ 53 ตารางวา นะครับ41 ไร่ 53 ตารางวานะครับ แล้วทีเนี้ยตรงเนี้ยมาแบ่งให้หลานนะครับแบ่งให้หลานไป10 ไร่ นะครับ แต่หลานก็จะขายไปด้วยกันเลยนะครับก็รวมแล้วก็ได้41 ไร่ นะครับกับอีก53 ตารางวานะครับ ราคาแกตั้งไว้ไร่ละ140,000 บาทนะครับ แต่ว่ามีคนมาต่อนะครับมาต่อที่120,000หลายเจ้านะครับแต่แกไม่ให้นะครับ เพราะว่าแกจุดประสงค์แกเลยแกขอจบที่ราคา130,000 บาท นะครับ คุณท่านใดที่รับสภาพที่ดินแนวนี้ได้นะครับเนี่ย เป็นที่ อันนี้เขาเรียกเป็นที่โคกหนองนานะครับเป็นที่โคกหนองนาเพราะว่า ด้านเนี้ยเป็นโคกนะครับแล้วด้านนู้นเป็นนานะครับ ด้านนู้นเป็นนาแล้วก็ ตรงระหว่างกลางๆนะครับก็จะเป็นที่นานะครับเป็นที่นาอยู่ประมาณสักไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วด้านมุมที่เห็นตรงนู้นนะครับเป็นโคกทั้งหมดเลย นะครับที่มองเห็นนะครับ ก็เป็นนาโคกเอาง่ายๆครับเป็นนาโคกเป็นนาดอนนะครับจะทำนา ถ้าทำนาตลอดปีก็น้ำก็ไม่พอนะครับ นอกจากว่าจะทำสวนแบบนี้นะครับก็ใช้น้ำฝนต่อปีต่อปีนะครับ บัตรก็ต้องแจ้งตามความจริงนะครับเดี๋ยวคุณท่านใดมา ถึงก็มาต่อที่120,000อย่างเงี้ยก็ ไม่จบนะครับ แต่ถ้าคุณท่านใดที่รับราคา นี้ได้ก็ลองมา เข้ามาคุยกับคุณป้าเลยนะครับก็นัดกันไปโอนได้เลยหรือว่าไปทำสัญญา มัดจงมัดจำได้เลยทีเดียวนะครับเนื้อที่41ไร่53ตารางวา แกตั้งไว้ 140,000 บาทนะครับ แต่บัตรก็แจ้งตามความเป็นจริงเลยนะครับคือ ถ้าจะมาต่อ120,000บอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณป้าเขา ขอจบที่130,000นะครับ หรือคุณท่านใด จะมาต่อ120,000อย่างนี้ก็ บัตรแจ้งไว้เลยนะครับว่า ไม่ต้องมานะครับเสียเวลานะครับเพราะว่าอันเนี้ย คือคุณป้า เขาไม่ให้นะครับ ก็ วิ่งพามาดูหลายรอบหลายเจ้าแล้วนะครับก็มาต่อนะครับไม่จบ นะครับเพราะว่าจะมาต่อที่ราคา101,000 120,000แสนถ้วนอย่างเงี้ยนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ได้นะครับ ก็จะเสียเวลาคุณนะครับ ถ้าคิดว่าต่อในราคา130,000อันนี้คือ ทำหนังสือ สัญญาได้เลยนะครับอันนี้หรือว่าจะนัดไปโอนได้เลยเพราะว่าคุณป้าเขา ก็บอกว่าเขาขอจบที่130,000นะครับ แต่ราคาแกก็บอกไว้ที่140,000เพราะว่า มาถ้าบอก130,000ก็มาต่อ120,000อย่างนี้นะครับเพราะว่าแกไม่ให้ แกก็เลยบอก มาที่140,000แต่ว่าต่อจบที่130,000แกว่าอย่างเงี้ยนะครับก็แจ้งตามที่ แกพูดไปเลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลย ตั้งแต่ทิวป่านะครับยาวไปตลอด ด้านทางนู้นก็จะเป็นนานะครับเนี่ยที่มองเห็นนะครับก็เป็นนา ด้านฝั่งที่บัตรยืนตอนนี้นะครับก็เป็นโคกสูงๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับ ที่ก็เป็น ทรายนะครับเป็นทรายกับ ทรายที่เป็นทรายดำๆนะครับเป็นทราย ถ้าจะซื้อปลูกป่าทำสวน อย่างเงี้ยได้นะครับ หรือจะทำเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับซื้อไปแล้วก็นะครับ อันนี้บัตรก็แจ้งตามความเป็นจริงนะครับ จะมาปลูกบ้านอยู่อาศัยทำเป็นบ้านสวน ทำเป็นที่พักตากอากาศก็ได้นะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับบรรยากาศรอบข้างบรรยากาศมีแต่เพื่อนบ้านนะครับ ราคารอบข้างก็มีแต่ไร่ละ 250,000 ถึง 300,000 บาท นะครับก็ลองมาเช็คดูได้นะครับถ้า คุณท่านใดที่สนใจรับสภาพที่แนวนี้ได้ก็เข้ามา ชมนะครับแล้วก็คุยกับคุณป้าโดยตรงนะครับ แต่เรื่องราคาบัตรก็แจ้งไปตามนั้นนะครับเพราะว่า คุณป้าเขาก็แจ้งมาแบบนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ออกไปถนน359ที่ตัดจากเขาหินซ้อนนะครับไปที่สระแก้วอรัญ นะครับ9กิโลครึ่งนะครับจะออกไปถนนเส้น33นะครับถ้าออกไปจากลาดยางเนี่ยออกไปขวามือเนี่ยออกไปถนนเส้น33 7กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ จากที่ดินแปลงเนี่ยไปตัวเมืองสระแก้วนะครับ ตัวเมืองสระแก้ว โรตัสบิ๊กซีบขสนะครับโรงพยาบาลสระแก้ว จากตรงนี้ออกไป18กิโลนะครับ18กิโล ออกไปตลาดสาราลำดวน7กิโลครึ่ง ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต181กิโลนะครับ ชลบุรี155กิโล แล้วก็ฉะเชิงเทรานะครับ128กิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมานะครับถ้าเปรียบเทียบจากจันทบุรี นะครับถ้ามาจากจันทบุรี175กิโลนะครับ ระยะทางก็ตามนี้เลยนะครับ โฉนดนะครับโฉนด สนใจชมรูปโฉนดนะครับโฉนด เป็นโฉนดรอยนะครับโฉนดไม่ได้ติดจำนองจำนำนะครับ เพราะว่าบัตรเพิ่งไปถ่าย ใบโฉนดตัวจริงจากเจ้าของนะครับจากคุณป้าแกมานะครับมาหมาดๆเลยนะครับ วันนี้วันที่12นะครับเป็นวันแม่นะครับบัตรมาถ่ายตอนนี้เป็นเวลา 17นาฬิกาพอดีนะครับ 17นาฬิกาพอดีเลยนะครับ วันนี้เป็นวันแม่ นะครับคุณท่านใดที่สนใจนะครับก็ทักเข้ามานะครับหรือโทรเข้ามาเบอร์ 0980075266 นะครับ 0980075266 นะครับ บัตรก็ยินดีจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับคุณทุกท่านมาชมพื้นที่จริง นะครับแล้วก็คุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ แต่ตามที่บัตรแจ้งไปนะครับถ้าคุณท่านใดจะมาต่อ120,000 110,000ไม่ต้องมานะครับเพราะว่าคุณป้าเขา ไม่ให้จริงๆนะครับเขาขอจบที่130,000นะครับเพราะว่า มีมาต่อหลายๆท่านนะครับ ก็เสียเวลาเดินทางของท่านมานะครับ ถ้าคิดว่า สู้ในราคา130,000ได้ก็คือ ก็โอเคเลยนะครับก็มาชมพื้นที่จริงก่อนนะครับชมพื้นที่จริง เนี่ยนะครับก็จะเป็นนาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยตรงกลางนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ที่ดอนๆขึ้นไปอีก ฝั่งนี้ก็เป็นที่โคกปลูกข้าวโพดอยู่นะครับ ที่ดินตั้งอยู่ ตำบลสาราลำดวนนะครับ อำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ หมู่บ้านหนองขานะครับตรงเนี้ยเขาเรียก หมู่บ้านหนองขานะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้ประสบ ความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ บัตรก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ อันนี้บัตรต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกท่านทุกคนพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้บัตรขอจบที่แปลง 41 ไร่ 53 ตารางวาไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ